สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่ามากับฝนขณะที่อัดคลิปอยู่นี้ฟ้าข้างนอกก็แบบมีหึมหึมเตรียมตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันเลย อากาศมันก็จะแบบขมุกขมัวพันทำให้อารมณ์เราขุ่นมัวดูไม่สดใสไม่สดชื่นนะคะ คลิปนี้เลยอยากจะมาชวน create look สำหรับหน้าฝนกัน เอาว่าแต่งหน้าแต่งตัวทำผมให้ดูสดชื่นท้าดินฟ้าอากาศกันไปนะคะสำหรับ makeup เนี่ยก็จะเป็นลุคนี้ที่ดูแบบเบาๆ แต่ทำให้เราดูสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นที่งานผิวที่ดูแบบโชว์ผิว ผิวกระจ่างใสเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยถ้าเราแต่งหน้าแบบโบกแน่นอัดหนักจัดเต็มเข้าไป แล้วถ้าเกิดเทต้องเดินตากฝนขึ้นมาล่ะ อืมเครื่องสำอางทุกอย่างไหลกองเป็นสิ่งเดียวกันไม่ไหวนะคะ โอเค อยากรู้กันแล้วว่าหน้าฝนมีวิธีการแต่งหน้าแต่งตัวดูแลผิวกันอย่างไรเชิญชมเลยค่ะ ก่อนแต่งหน้าก็ต้องมาบำรุงผิวกันก่อนนะคะ โดย step การเรียงสกินแคร์เนี่ยง่ายมากก็คือตัวไหนเหลวกว่าทาก่อน ถ้ามีพวก essence น้ำตบก็ลงก่อนแล้วค่อยตามด้วยเซรั่มแล้วก็ปิดท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ step สุดท้ายในการบำรุงผิวขั้นตอนสกินแคร์คือมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้บอกเลยว่าสำคัญมากนะคะ เพราะว่าช่วยเก็บล็อกความชุ่มชื่นให้อยู่ใต้ผิวเราเนี่ยได้ยาวนานตลอดวัน แต่ว่าหลายคนค่อนข้างไม่อยากทามอยเจอไรเซอร์เพราะคิดว่าจะทำให้หน้ามันใช่ไหมล่ะ เป็นความคิดที่บอกเลยว่าผิดนะจ๊ะ ร่างกายเราอะค่ะผลิตน้ำมันขึ้นมา เพื่อเคลือบผิวกันความชุ่มชื่นใต้ผิวระเหยออก ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ผิวขาดความชุ่มชื่น หน้าจึงมันเพิ่มนั่นเอง ดังนั้นไม่อยากหน้ามันก็อย่าลืมทามอยเจอไรเซอร์นะคะมอยเจอไรเซอร์นะคะก็แบ่งเป็นหลายประเภทสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของความหมองคล้ำเขาก็มีมอยเจอไรเซอร์ในกลุ่มที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยอย่างตัวนี้นะคะ Olay White Radiance Brightening Intensive Cream เอส พี เอฟ ยี่สิบสี่ พี เอ สองบวกสำหรับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสทำให้หน้าไม่หมองระหว่างวัน ด้วยส่วนผสมของวิตามิน บี สาม มี Skin Nourishing Vitamins นะคะที่จะช่วยให้ผิวเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็คงความกระจ่างใสได้ยาวนาน เพราะว่าเขาช่วยฟื้นฟูผิวจากภายในนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาพวกจุดด่างดำความหมองคล้ำที่เรากังวลใจ แล้วก็เขามีแค่ เอส พี เอฟ ยี่สิบสี่ พี เอ สองบวกนะที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี แต่ว่าสำหรับทรายนะ คือถ้าวันที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านเนี่ยทาเนี้ยเดี๋ยวๆก็โอเค แต่ถ้าต้องออกนอกบ้านต่อให้เป็นหน้าฝนนะคะ บ้านเราก็ยังมีแดดอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ทากันแดดทับไปอีกชั้นดีกว่าเพื่อความมั่นใจนะคะ เทคนิคการทามอยเจอไรเซอร์ของทรายนะคะทรายจะไม่แต้ม ห้า จุดนะคะ เพราะว่าการแต้ม ห้า จุดเนี่ย สาม จุดไปอยู่ที่ T-zone ที่หน้ามัน แต่แก้มที่แห้งกว่าเนี่ยได้รับแค่ สอง จุดนะคะ ซึ่งพื้นที่แก้มมันใหญ่กว่ามากจริงไหม ดังนั้นถ้าเราอยากทาให้แก้มชุ่มชื่นและ T-zone ไม่มันนะคะทรายจะ warm ใส่ในฝ่ามือ การ warm เนื้อนะคะ จะทำให้เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลงที่แก้มก่อน แก้มก็จะได้รับความชุ่มชื่นแบบเต็มๆ แล้วที่เหลือนะคะ เราค่อยลง T-zone แค่นี้นะคะ T-zone ก็ไม่มันแล้วก็แก้มก็จะชุ่มชื่นค่ะ step สุดท้ายนะคะก็คือการทากันแดดค่ะ ตอนทากันแดดอย่าลืมทาลงมาที่คอด้วยนะคะ หลังต้นคอด้วย ขั้นตอนการแต่งหน้าสำหรับหน้าฝนนะคะ ง่ายๆเลยกฎหลักก็คือน้อยไว้ก่อนนะคะ คือสำหรับผิวเนี่ยถ้าเราลงรองพื้นหนาๆหนักๆแล้วมันเจอน้ำฝนแล้วมันละลายเฮ้ยมันจะดูเป็นคราบน่ากลัวมากดังนั้นลงผิวน้อยๆนะคะ ต่อให้โดนฝนหลุดออกไปบ้างก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ สำหรับผิวเซจะจบที่แค่นี้เลยนะคะ ไม่ลงแป้งฝุ่นเพราะว่าเซผิวแห้งเนี่ยไม่ลงแป้งฝุ่นจะทำให้ผิวดูสวยเป็นธรรมชาติกว่า แต่ถ้าใครผิวมันก็ตามแป้งฝุ่นบางๆได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ลงแป้งผสมรองพื้นเพราะว่ามันจะเป็นคราบได้ง่ายระหว่างวันนะคะ ต่อมาคิ้วกับตาบอกเลยว่า key หลักคือหาอะไรก็ได้ที่เป็น waterproof ที่กันน้ำค่ะ โดยเฉพาะคิ้ว คือของทรายอ่ะไม่แต่งหน้าอะไรก็ได้นะ ขอมีคิ้วอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคิ้วต้องขอแบบกันน้ำขั้นสุดนะคะทรายก็จะใช้เป็นแบบลักษณะเนื้อ liquid แบบนี้นะคะ เพราะแบบนี้โดนน้ำต่อให้น้ำสาดมามันก็จะไม่ละลายนั่นเอง สำหรับดวงตานะคะ ถ้าใช้เป็นอายแชโดว์แบบฝุ่นมันจะหลุดร่วงง่ายจะแนะนำว่าใช้เป็นแบบ stick แบบแท่งอย่างนี้ หรือว่าใช้เป็นเนื้อครีมแบบหลอดอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ primer แต่ว่ามีสีในตัวก็คือทาเดี่ยวๆได้เลย คัดเบ้าตาเบาๆนะคะ สร้างมิติด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเล็กน้อย เขียนขอบตานะคะ จัดมาเลยค่ะ อะไรที่ waterproof นะคะ จะเป็นแบบปากกาหรือว่าแบบดินสอก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบวันนี้จะใช้เป็นดินสอค่ะ หางตานะคะเซลากแบบหางตาตกสไตล์ Puppy Eyes นะคะ ขอบตาล่างเนี่ยจึงทำการ blend ด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลให้มันกลมกลืนกัน แล้วก็ตรงหัวตาล่างนะคะ ก็จะทำการทาด้วยอายแชโดว์ stick สี pink gold ค่ะ ก่อนปัดมาสคาร่าก็ทำการดัดขนตาก่อนนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าหน้าฝนทำใจนะจ๊ะ มันจะได้ไม่ค่อยงอนเด้ง เพราะว่าความชื้นนะคะ มันจะทำให้ขนตาเราตก หน้าฝนมาสคาร่านะคะ ขอให้เน้นกันน้ำขั้นสุดเลย แล้วก็ปัดเฉพาะขนตาบนก็พอค่ะ ลุคใสๆเบาๆ ถ้าปัดขนตาล่างด้วยเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเลอะง่ายระหว่างวันนะคะ สำหรับแก้มแนะนำให้ใช้เป็น blush on แบบครีมจะติดทนกว่า แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องลงทุนนะคะ เราสามารถใช้ลิปสติกมาทาได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เราสามารถ mix สีแก้มแบบที่เป็นสี original ของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เนื้อเป็นธรรมชาตินะคะ เราสามารถผสมพวกรองพื้นหรือว่า cushion ของเราเนี่ยลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ก็จะทำให้เนื้อมันเนี่ยเหลวขึ้นแล้วก็สีดู soft ลงนะคะ ทาแล้วไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นปื้นค่ะ ลิปสติกนะคะขี้เกียจคิดก็ใช้สีเดียวกับแก้มไปเลยค่ะ ผสมสองสีเหมือนที่ทาแก้มเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้ลุค makeup ที่ดูแบบนัวๆดูเข้ากันนะคะ หน้าได้แล้วนะคะ แต่ผมก็ขอเซตนิดนึงนะคะสำหรับหน้าฝนสำหรับทรายนะปล่อยตรงเถอะสบายสุดนะคะ ไม่ต้องมานั่งระวังเพราะว่าถ้าเราม้วนผมเนี่ยความชื้นในอากาศมันจะทำให้ลอนผมคลายตัวเร็วแล้วผมมันก็จะดูไม่สวยนะคะ การเซ็ตผมง่ายๆของทรายนะคะ จะใช้ที่หนีบเนี่ยทำการม้วนปลายให้งุมเข้าเล็กน้อยนะคะ ผมทรายตรงอยู่แล้วคือข้างบนไม่ต้องไปรีดตรงนะคะ ก็แค่ทำการงุ้มปลายก็พอ ซึ่งทำให้ประหยัดเวลามากด้วย หน้าพร้อมผมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลุคง่ายๆหน้าฝนนะคะ ก็ผมอย่างที่เห็นว่าปล่อยสยายสบายๆนี่แหละค่ะ แต่แนะนำว่ามียางติดกระเป๋าหนึ่งเส้นก็ดีนะคะ คือถ้าแบบระหว่างวันมันฟูมันยุ่งไม่ไหวแล้วก็มัดรวบเลยค่ะ เวลาผมเปียกถ้ามัดรวบเนี่ยมันจะดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่าให้แบบผมเปียกแล้วดูสยายนะคะสำหรับเสื้อผ้าหน้าฝนนะคะใส่แนะนำว่าให้เลือกเนื้อผ้าที่แบบแห้งง่ายหน่อยนะคะ เป็นผ้าเนื้อผ้าฝ้ายผ้าบางๆ อย่างใสๆก็จะเป็นแบบผ้าชีฟองนะคะ แต่ถ้าจะใส่ผ้าเนื้อบางแบบนี้นะ แนะนำว่าให้สังเกตว่าข้างในเขามีซับในไหมหรือถ้าให้ดี save ตัวเองใส่ซับในอีกชั้นหนึ่งใส่พวกเกาะอกสายเดี่ยวไว้ข้างในก็ดีกว่าค่ะ ถ้าเปียกฝนจะได้ไม่ต้องมานั่งระวังว่าจะโป๊ไหมนะคะ ส่วนสีสันในโทนหน้าฝนจริงๆแล้วหน้าฝนอากาศมันก็ดูอึมครึมอยู่แล้วแต่ว่าใส่สีที่ดูสว่างขึ้นมาหน่อยก็จะทำให้เราดูสดใสขึ้นอย่างโทนพวกพาสเทลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับการมาอัปเดตลุคในหน้าฝนนี้นะคะ ไม่ว่าฤดูไหนเราก็ยังสามารถสนุกกับการดูแลตัวเองแต่งหน้าแต่งตัวได้นะคะ แต่หน้าฝน item หนึ่งที่ห้ามขาดนั่นก็คือพกร่มกันด้วยนะคะ อย่าให้ตัวเปียกหรือว่าถ้าเปียกแล้วก็รีบทำตัวเองให้แห้ง เช็ดตัวเป่าผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นหวัดได้ค่ะ ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และสำหรับตัวช่วยอย่าง Olay White Radiance Brightening Intensive Day Cream เอส พี เอฟ ยี่สิบสี่ พี เอ สองบวกกระปุกนี้ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ตาม Beauty Store ซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย